65 บาทมึงได้มาขนาดนี้ ไม่คุ้มยังไงไหวคุกโคตรทรมานเลยเยอะมาก นี่45 บาทนะนี่ถ้ามีโครงไก่ด้วย65
ร้านบ้านบ้าน feel บ่อปลาบรรยากาศโคตรดี
ร้านอยู่ซอยขจรวิทย์ครับก่อนเลี้ยวเข้าเอื้ออาทรจริงๆตั้งชื่อจะชื่อก๋วยเตี๋ยวไก่ทรงพลังให้เยอะเราเน้นให้เยอะใช่ครับราคาก็พื้นฐานนะพี่45
ให้เยอะ
บาท
45 บาทได้อะไรบ้างครับ
มีตีนไก่มีข้อมีเห็ดหอมแต่ว่าข้อกับเลือดเนี่ยเราให้ตักฟรี เป็นบุฟเฟ่ต์ในราคา45 บาทลองได้พี่ลองมาชิมดูเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมาตลอดเลยช่วงเที่ยงเนี่ยจะมีแต่ลูกค้าประจำแต่ถ้าคนไหนเข้ามาแล้วผมว่าเข้ามาอีก
ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้โคตรเหนื่อยนะ45 บาท
ร้านที่แล้วก็เหนื่อยนะ
ตักข้อตักเลือดไม่อั้นกูไปตักมาเพิ่มแล้วนะ
ร้านที่แล้วก็เหนื่อยละร้านที่แล้วก็เหนื่อยร้านนี้เหนื่อยอีกแล้วจ้า
เหนื่อย โอ้ยไอ้เหี้ยจุกว่ะ
ไม่หมดอีกแล้ว
ไม่หมดอีกแล้วครับผม
ไอ้จ้าไม่เคยหมดทั้งร้าน
ไม่หมดอีกแล้วครับ
กูยังไม่ถึงครึ่งท้องเลยพี่
อ๋อนี่มันไม่ใช่ราคาบุฟเฟ่ต์ด้วยนะครับพี่
นี่กูยังไม่เอาจริงนะเนี่ย มัวอะไรมัวแทะโครงไก่เล่นเนี่ยกูชอบโครงไก่ กูยังไม่ลงมือกินก๋วยเตี๋ยวเลย
อืม
บอกกูไม่หมดแล้วไอ้เพชรมึงว่าไงมึงว่ากูหมดไหม
ไม่หมดแล้ว แพ้เล่นแล้ว ไม่ไหวหรอก
อุ้ยไม่ไหวว่ะเส้นเหลือเยอะเลยเอาป่ะ นี่ ผมจะให้ดูเพื่อนผมเพชรขอบสระ หน้ามันง่วงนะแต่แดกไม่พักเลยเชื่อผมไหม เริ่มสงสัยแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่เขาใส่อะไรไปตั้งแต่มานี่นั่งยิ้มไม่